นี่ฮะมาถึงแล้วครับผม นี่ฮะ โดยรถยกอู่ตอเจริญยศนะครับอีกแล้วนะครับท่าน นี่ฮะ ไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รายละเอียดกันอีกทีนะครับมาถึงก็เข้าโรงเชือดเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวตัดเลยครับตัดเลยครับตัดเอาเครื่องครับผม เพราะว่าไม่มีใครแล้วครับที่จะเอาไป ใช้งานนะครับคันนี้ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาครับผม มาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ กับรถบัสคันนี้นะฮะ นะฮะวิ่งโรงงาน เผาพันนะครับ คันนี้ เนี่ยก็กลับสวัสดี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นี่ฮะ ก็เจอกันทุกวันนะฮะ จะพยายามทำคลิปนะฮะว่างๆจะทำคลิป คลิปบางตัวอาจจะ ไม่รันนะครับ อาจจะนานหน่อยครับ บางทีไม่มีเวลาทำคลิปนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะฮะ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เท่าไหร่นะครับทาง ใต้ คอมเมนต์ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจนะฮะ ถ้าใครสนใจอะไรจริงๆนะครับก็ เข้ามา คุยกันได้ครับทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาเลยครับผมวางลิงก์ไว้ใต้ ใต้คลิปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ มาครับผม ทีนี้มาดู คันนี้กันชัดๆนะครับเพิ่งเข้ามาถึงครับวันนี้นี่ฮะ เพิ่งเข้ามาถึงนะฮะ เป็นรถวิ่งโรงงานครับนะฮะรถ ผมมีภาพ จากกล้องวงจรปิดนะฮะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ มันลงให้ เป็นสาธสาธารณะไม่ได้ครับเพราะว่า มันติดกฎของชุมชนนะฮะ ความรุนแรงนะครับ ก็เลยไม่ได้ ให้ได้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ นี่ฮะเป็น ตอน รถคว่ำนี่มีพนักงานอยู่นะครับยี่สิบกว่าคนนะครับคันนี้นะ คว่ำมาแล้วก็ เจ้าของรถก็หมดเยอะครับเพราะว่ามัน มีค่าทำขวัญค่าเสียหาย หลายอย่างครับก็เลยตัดสินใจขายรถนะฮะ เขาบอกว่าเขามาดูประเมินแล้วตู้ไม่บิดนะครับตู้ตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าบิดไม่บิดนะครับ <laughs> แต่เขามาดูนะฮะ มีหลายคนนะครับมาดูนะฮะอ่ะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยครับ ทรงนี้เป็นทรงไหนนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นะครับพวกทรงเนาะ เพราะว่าส่วนมากจะ ตัดเศษเหล็กอย่างเดียวครับเนี่ยฮะ ตัดเศษเหล็กอย่างเดียวครับ ไม่รู้หรอกครับทรงนั่นทรงนี่นะฮะ <laughs> ส่วนมากจะตัดอย่างเดียวครับ มา ใครจะหาอะไหล่รถคันนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูครับนี่ฮะมีชิ้นไหนได้ที่ยัง พอได้เล็มนะครับ นี่ฮะ ก็พวกเก๊พวกอะไรก็ โอเคเลยนะครับก็มาดูได้นะครับพวกเก๊พวกอะไร มาเปิดได้นะครับพวกระบบไฟนะครับ ระบบไฟนั่นไฟนี่ครับของกระจอกกระแจกนะฮะนะฮะ พวกคันหน้าครับเป็นตัวนี้เป็น แห้งหน้าหลังเลยนะครับเป็นของฮิโน่นะครับ เป็นของฮีโน่ครับ นี่ฮะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็น อี ซู หก ดับเบิลยู เอ ครับตัวนี้มันอยู่ในแผ่นเพจของมันเป็นสามร้อยหกสิบนะครับตัวนี้ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบนะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นปั๊ม ปั๊มสายครับเป็นปั๊มสายครับ บางคนเขาก็บอกเอาเยอะ <laughs> คอมเมนต์มาครับเขาบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับว่า รหัส W อ่าพวก ดับเบิลยู เอ นี่มันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับบางคนเขาไม่รู้นะครับมีหลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกยี่ห้อไปเลยนะฮะทีนี้ พวกอ่า หก บี บี พวกนี้นะฮะพวก หก บี บี พวกอ่า อี เอช เจ็ดร้อยไปอย่างนี้นะฮะบางคนเขาเพิ่งเข้ามาดูเขายังไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นยี่ห้อไหนนะฮะ มาใครจะเอาอะไรครับตัวนี้ มาดูครับมาดูกันชัดๆเลย นี่ฮะ ลง TikTok ไปก็ โดนละเมิดนะครับละเมิดอ่าความรุนแรงนะครับ นี่ฮะ ดินจากภาคกลางครับมาสู่แดนอีสานนะครับนะฮะ ออกเป็นเหมือนขาวๆเค็มๆยังไงไม่รู้ครับนะฮะ ดินออกขาวๆนะครับส่วนยางสวยครับยางพอได้ครับยางปีสิบเก้าข้างหน้านะผมดูข้างหลังจะเป็นปีสิบหกนะครับเป็นยาง สองเก้าห้าทับแปดสิบนะครับ สองสอง อาร์ นะครับสองสอง อาร์ ก็คือ ขอบนะครับขอบยี่สิบสองจุด ห้านะครับ ตัวนี้แปดน็อตครับแปดน็อต มาดูความเสียหายของรถคันนี้ครับ ซ่อมเขาว่าซ่อมประเมิน ตู้ตัวนี้อยู่แปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับไม่รวมกระจกเขาว่านะฮะ นี่ฮะเครื่องสวยๆเลยแห้งๆเลยนะเสื้อเครื่อง เหมือนล้างมาเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ลองลองไปย้อนดูคลิปก่อนได้ครับ มามาดูภายในครับ คันนี้ก็โชคดีครับไม่มีผู้ เสียชีวิตนะครับก็ แค่บาดเจ็บนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็คนขับนะครับหัวแตกแล้วก็กระจกบาดแขน รัดแขนก็ไม่มีคนอะไรเป็นอะไรมากนะครับ นี่ฮะพัดลมครับข้างหน้าพัดลม ก็ลองมาดูครับพัดลมตัวสี่ร้อยครับผมขายถูกๆเลย นี่ฮะหม้อแปลง นี่ฮะของเชิดชัยเลยครับ แปลงไฟ เออเอ้ยหนีบมือ สองร้อย เอ้ยแปลงไฟยี่สิบสี่เป็นสองร้อยครับ นี่ฮะ อูอีทบ้านโป่งครับ นี่ฮะ ส่วนคอนโซลก็ไม่มีอะไรมากมายครับเครื่องเสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ฮะ มาดูครับ พัดลมหายไปหนึ่งตัวครับ นะฮะไม่ซีเรียสครับตัวนี้ ฮะพัดลม ไม่ใหม่เลย สวยๆเลยครับ ใครมาหาอยู่นะครับเบาะครับเบาะ เบาะก็สีซีดหน่อยครับ ก็มีขาดหน่อยก็ลองเข้ามาดูครับ เนี่ย ขี้โคลนครับ สภาพครับ ข้างหลังจะเป็นโซฟานะครับข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟนะฮะตรงนี้จะเป็นหลอดไฟ ที่วางของนะครับ เครื่องเสียงก็ไม่มีแล้วครับคันนี้ เบาะก็ลองเข้ามาดูครับเบาะเบาะนะฮะ เบาะทรงไหนไม่รู้ครับ คนที่เล่นรถบัสจะรู้นะครับ ส่วนผมตัดอย่างเดียวครับ ซื้อมาก็ตัดครับคันไหนที่ ลูกค้าพอไป ต่อได้ก็ลองมาดูครับนะฮะ บริษัทนี้นะครับ ทีวี ทุกวันนี้เขาเลิกใช้แล้วตรงนี้ขายได้อยู่ประมาณแปดสิบบาทหกสิบบาท ทีวีพวกนี้ บางอันก็เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยครับ บางอันก็ใช้ไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ คัสซีอ่าลืมบอกคัสซีเป็นของฮินนิสสันนะครับ นิสสันคันนี้ เนี่ยไฟหน้าก็ไม่ได้แล้วครับได้ แตกแตกหมดแล้วครับ นะฮะกระจกไปหมดแล้ว ซื้อมาห้าแสนกว่าซื้อมาได้สองปีครับ คันนี้ เนี่ยกระจก ก็ใครเล่นทรงนี้กระจกแตกก็ลองเข้ามาดูครับกระจกข้างๆนะครับ นะฮะส่วนมากทุบอย่างเดียวครับ ต้องมาแกะเอาเองนะครับ กระจกเพราะว่ามันแกะให้ไม่ได้นะครับ อยู่นี่มัน มีแต่คนใจร้อนนะครับ ต้องให้คนใจเย็นๆนะครับมาลองมาแกะเอาแกะลูกยางแกะอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยแกะใหญ่แกะยากอยู่นะครับพวกนี้ ลูกยางก็ยังไม่สึกไม่หลอเลยพวกนี้นะฮะ ตู้ยังโอเคเลย เนี่ยเก๊ก็ยังเปิดได้ โอ้เปิดไม่ได้ครับมือเดียว เนี่ยส่วนทางนี้ก็ ไม่มีครับ เก๊ฝั่งนี้ หายนะครับ <laughs> เก๊ฝั่งนั้นหายนะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจมคลองหรือเปล่าครับ เนี่ยขอเสื้อผ้า ยังอยู่เลย เก๊ก็โอเคครับตัวนี้ล็อกไว้นะครับตัวนี้เปิดไม่ได้ นี่ฮะ น้ำมันเครื่องจากไหนนี่ น่าจะแกลลอนนี้มั้งเนี่ย สเตนเลส ตรงนี้ไม่ใช่สเตนเลสแท้นะครับตรงนี้เป็นสเตนเลส ชุบนะครับไม่ใช่สเตนเลสแท้นะ ตรงนี้นะครับ เสื้อผงเสื้อผ้าไม่มีนะครับตอนนั้นเสื้อผ้ายังเต็มอยู่เลย <laughs> ตอนไปถ่ายสงสัยเจ้าของเขาออกนะครับไป ไม่มีอะไรครับ ก็สมระครับ ตรงนี้เนี่ย ไปครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับก็มา บอก เอฟ ซี นะครับรถคันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ใครอยากได้อะไรตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับนะฮะ อยู่บ้าน หนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านมาวินเชียงกงครับป้ายร้าน ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะนี่ฮะกำลังเทพื้นกำลังจะทำโกดังครับ ไป คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับก็คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ